ปีหนึ่งต้องใส่อะไรครับที่เห็นป้ายน้องนะคะต้องห้อยตลอดเลย ป้ายชื่อเหรอครับน้องชื่ออะไรครับน้องไม่เห็นเลยครับน้องนัทนะครับ
น้องนัทอยู่ในชมรมคนดูดีแล้วอย่างนี้
ครับแล้วใส่กี่เดือนครับ ทั้งเทอมถ้ามันขาดนะครับน้อง ต้องเคลือบใหม่นะครับ
กลัวจำชื่อกันไม่ได้ โชว์ตลอด เราดูหนุ่มเนี่ยครับ หน้าไหนครับ
วิศวะครับ
วิศวะหนุ่มวิศวะครับพี่แม่ปีไหนครับ
target แล้วนะ target
<laughs> ปีไหนครับ ปีไหนครับ
ปีสุดท้ายครับ
ปีห้าเหรอครับหรือปีหก
ปี8
อ๋อเหรอปีไหน
8
ปีสี่เหรอครับ คิดว่าจะจบกันไหมครับคณะเดียวกันฝั่งนี้นะครับคณะอะไรครับ น้องนั่นแหละครับน้องต้องมองใครครับ วิศวะเหมือนกันเหรอครับเด็กวิศวะน่ารักนะครับที่นี่ข้างหลังนะครับ ข้างหลัง แถวที่สองน้องคณะอะไรครับ สังคมนะครับภูมิศาสตร์หรือเปล่าประวัติศาสตร์หรือเปล่า ไม่ใช่ข้างหลังนี่นะครับข้างหลัง คณะอะไรครับ วิทยาการจัดการ นานาชาติโอ้สวัสดีครับพี่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับ เป็นวิทยาลัยนานาชาติใช่ไหมครับ ขอบคุณครับให้ถ่ายรูปนิดนึงนะครับโอ้โหสวัสดีมากขอบคุณนะครับ ละเดี๋ยวที่มอเชียงใหม่มาครับคนประมาณ วิศวะครับผ่านแล้ว เชียงใหม่มาประมาณ500คนที่นี่ก็ไม่น้อยหน้าครับที่มน มหาวิทยาลัยนเรศวรก็ไม่
โอนได้อีก500เดี๋ยว
<laughs> ข้างหลังน้องคณะอะไรครับ
แถวนี้ครับแถวนี้ครับ นี่คณะอะไร มากเหมือนพยาบาล
วิทยาการจัดการบัญชีหรือเปล่าครับ การจัดการ การเงิน
น้องใครที่ออกมาไกล
สัมภาษณ์หน่อยครับ สวัสดีครับพูดภาษาไทยได้ใช่ไหมครับ
น้องจากคณะอะไรครับ
คณะอะไรครับ พูดใส่ไมค์ที่ไม่ได้ยินครับ
อ๋อนิติที่นี่ป่ะครับ
นิติศาสตร์ ปีไหนครับ ปีสาม ปีหน้าจะจบหรือปีต่อไปครับจะจบ อ๋อปีหน้านะครับ
แล้วน้องครับเหมือนกันป่ะ วิทยา
เชิญข้างหน้าเลยนะครับ500ส่วนนี้บัตร50ส่วนนี้บัตรฟรีจากน้องๆเทคนิคนะครับ มีใครตอบได้เพราะอร่อยมากไม่ต้องปรุงเลยครับไม่ต้องปรุงอร่อยที่สุด ก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรครับ โอ้ยเป็นคนพิษณุโลกไหนใครเป็นคนพิษณุโลกเลยมาเหมือนมือเลยครับ เอาน้องเป็นคนที่ไหนครับทุกที่ขอบคุณมากครับน้องใครเป็นคนเชียงใหม่มีไหมครับ นครสวรรค์มีไหมครับ เพชรบูรณ์ เอาน้องเป็นคนที่ไหนเนี่ย ตอบฉันบ้างอะไรบ้างที่ไหนครับ ชัยภูมิ โอ้ดูก็รู้นะครับ ยังไม่แนะนำตัวเป็นทางการนะครับชื่อว่าพี่แป๊บซี่นะครับน้องเรียกได้นะครับอายุเราไม่ห่างกันมาก บางคนโอ้โหพี่ดูหนังหน้าพี่ก่อน ไม่ใช่พี่กดที่ยกมือแล้วก็เดินมาตอบที่ตรงนี้ครับ ถ้าใครตอบได้ รับเลยครับตรงนี้ iPad iPhone ไม่มีครับ มีแต่ความดีมามอบให้เราวันนี้ร้านอะไรครับเร็วๆครับที่รู้จักอยู่นะแต่ที่ไม่บอกร้านตรงข้ามกับวัดใหญ่หรือเปล่า โอ้ยอันนั้นไม่ขาพูดผิดที่ไหนครับมีบ้าง เร็วๆใครตอบได้ของรางวัลรีบมา ของรางวัลครับของรางวัล Gift voucher จากเดอะมอลล์ขอ gift voucher หน่อยครับเป็นบัตรกำนัลมูลค่า 25,000 บาทนะครับ ที่นี่มีเดอะมอลล์ไหมครับอ๋อไม่มีน้องใช้ไม่ได้นะครับขอเสียใจด้วยนะครับน้องมีแต่บิ๊กซีใช่ไหมครับ น้องมีโรงหนังดูไหมเลยนะตลาดหน้ามอลล์ตรงนี้ใช่ป่ะที่คนเดิน ประมาณเลยครับมีไหมครับเร็วๆเร็วๆก๋วยเตี๋ยวร้านอร่อยที่สุดในพิษณุโลกชื่อว่าร้าน10 9 8 7พิษณุโลกไม่มีเลยเหรอครับก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในพิษณุโลกขอบคุณครับพี่เบนครับมีไหมครับ เร็วเร็วเร็วมาตอบพี่หน่อย ทำดีไม่ต้องอายกันมาครับลุกมาครับลุกมาเลย ครับปรบมือเลยครับปรบมือหน่อยลุกมา ลุกมาลุกมา จากที่ ต้องกินคือ ไม่ต้องครับไม่ต้องพูดมาตอบเลยครับคืออะไรครับ คืออะไรเร็วเร็ว10 9 8โอ้แย่งกันได้เลยครับคุณน้องอย่าเยอะอย่าแย่งกันเยอะขนาดนี้ปรบมือเลยครับ น้อง น้องมาแล้วรอบนึงน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อแป้ง
น้องแป้งน้องแป้งของขึ้นชื่อ ที่สุดมาพิษณุโลกปุ๊บต้องซื้อกลับบ้านไปคือ
กล้วยตาก
กล้วยตากใช่ไหมครับเจ้าที่อร่อยที่สุดยากแล้วยากแล้วครับ มีหลายเจ้า
ค่ะอยู่ในบางกระทุ่ม
บางกระทุ่มที่ผลิตเยอะที่สุดใช่ไหมครับบางกระทุ่มมาน้องที่จะเอาของมาให้ครับ อันนี้เป็นลิสต์แบนนะครับให้น้องนะครับขอบคุณครับ ถ่ายรูปนะครับขอบคุณครับกล้วยตาก กล่องละเท่าไหร่ครับ40 บาทครับที่รู้ขนาดนี้นะครับน้อง40 บาทเป็นกล่องน่ารัก มาที่ อ่ะของดีไปแล้วนะครับมาที่นี่ อะไรทำให้ สมมุติ พี่อยู่ต่างจังหวัดเข้ามาปุ๊บมาพิษณุโลกต้องมาที่ใดเป็นอันดับแรกครับ10 9 8 7เร็วครับ6มาครับมาครับ มาเลยโอ้โหน้องสวยมากน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่ชื่อตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมครับ ไม่ครับตอนเกิดชื่อว่าปีครับแล้วก็มาเพิ่มว่าเป็นปีใหม่ไม่ใช่เกี่ยวเลยนะน้องปีใหม่อยู่คณะอะไรครับ
อยู่คณะสังคมศาสตร์
เอกอะไรครับ
เอก พัฒนาสังคมค่ะ
พัฒนาสังคมนะครับแล้วก็ น้องจะตอบว่าถ้าพี่เป็นคนต่างจังหวัดพี่มาพิษณุโลกปุ๊บพี่ต้องไปที่ไหนครับ
วัดใหญ่ค่ะ
วัดใหญ่มีอะไรน่าเที่ยวน่าชมครับ
มีพระพุทธชินราช
สมัยไหนครับ
เออ <laughs> ก็ เป็นหลังๆอะค่ะคือก็ไม่
เป็นหลังๆนะครับได้แค่นี้ก็ดีแล้วครับน้องอ่ะปรบมือให้น้องปีใหม่หน่อยครับของเราเลยครับน้องปีใหม่ครับขอบคุณครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วแค่ส่งสัญญาณเลยนะครับอ่ะอีกหนึ่งมีเส้นเดียวในโลกคนไทยหัวใจสีขาวครับกับโครงการนี้นะครับ น่ารักมากเลยนะครับมีรหัสด้วยนะครับน้องจะได้มีไม่กี่คนครับที่ใส่ครับจะมีเฉพาะดาราที่ใส่นะครับเพราะว่าเป็นโครงการนี้เป็นคนไทยหัวใจสีขาวครับอ่ะคำถามต่อมา ถามว่า คิดก่อนนะ ประชากรจังหวัดพิษ ประชาสถิติต้องรู้ประชากร ทั้งชายและหญิงจังหวัดพิษณุโลกกี่คนครับทราบไหม อ่ะง่ายๆคำขวัญจังหวัดพิษณุโลก10คนตอบครับ10คำขวัญครับคำขวัญ คำขวัญครับ มาครับมา ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยคนดีต้องได้รับสิ่งตอบแทน คำขวัญนะครับ
พระพุทธชินราชงามเลิศ ถิ่นพระนเรศวร สองฝั่งหน้าล้วนเรือนแพ หวานฉ่ำแทนกล้วยกาบ ถ้ำและน้ำตกหลั่งไหลตาม
ยาวจังเลยครับขอบคุณมากครับ เป็นจังหวัดที่อยากมานะครับเป็น จังหวัดที่อยากมาเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกับพระนเรศวรมหาราชน้องไปดูหรือยังครับภาคสี่ไปดูที่ ภาคสี่ออกแล้วไม่ใช่เหรอ ออกภาคสามยุทธหัตถีกำลังจะฉายยุทธนาวีศึกกันทบุรีน้องไปดูยัง ดูหรือยัง ดูแล้วคุณยังไม่ดูน้องไปดูนะครับจะรู้ว่าพิษณุโลกสองแควนั้นมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกับประเทศไทยอย่างไร เป็นจังหวัดที่ มีไม่หลายที่ครับที่เป็นประวัติศาสตร์แบบนี้นะครับ มาปุ๊บต้องไปไหว้ศาลอยู่ตรงไหนครับศาลสมเด็จนั่นอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนั้นแหละขอบคุณครับน้องน้องตอบดีมากนะครับตรงไหนครับ พระราชวังจันทร์พระราชวังจันทร์นี้เป็นพระราชวังของใครครับ เป็นของสมเด็จพระนเรศวรใช่ไหมครับ โอ้นี่เรารู้ประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ และก็ ที่นี่ที่ในมอนอพี่ก็ไปไหว้แล้วนะครับ พี่แน่ครับพร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยังครับ อ่ะคนที่น้องๆที่นั่งอยู่ข้างหลังที่เก้าอี้ข้างหน้าว่างนะครับ ขอความร่วมมือนิดนึงนะครับให้มานั่งข้างหน้าให้เต็มเพราะพี่จะเก็บภาพและเอาภาพนะครับไปออกทีวีนะครับจะได้น้องจะได้หล่อๆสวยๆนะครับ เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับเก้าอี้ข้างหน้าใครว่างเรียนเชิญครับ ถ้าไม่เช่นนั้นพี่จะเดินนะครับแล้วก็จะไปจับมือนะครับแล้วก็มานั่งนะครับ ไม่ต้องให้อาจารย์คุณครูบอกนะครับน้องเดินมานั่งเองเลยนะครับ เก้าอี้ข้างหน้าใครว่างน้องรับผิดชอบเลยนะครับขอบคุณครับ จะได้เก็บภาพสวยๆนะครับต้องขอ น้องยากมากเลยนะครับ น้องที่บอกยากนะครับ ต้องขอความร่วมมือนะครับไม่ เพราะว่าเพิ่งไปมาก็ที่ อุบลราชธานีครับไปที่ม.อุบล ที่มช.ครับแล้วก็ที่พิษณุโลก แล้วก็ที่ม.รังสิตแล้วก็ที่จุฬาที่ ใน กรุงเทพก่อนนะครับแล้วก็จะออกภาคใต้ ลงภาคใต้กันนะครับที่มอ.ข้างนอกยังมาอยู่นะครับ เชิญครับเชิญครับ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  เชิญนั่งแถวนี้เลยนะครับ น้องนั่งฟังไม่เกิน2 ชั่วโมงแต่ชีวิตน้องอาจจะเปลี่ยนภายใน3 นาทีถ้าน้องตั้งใจฟังและน้อง ถ้าน้อง รู้ว่าโครงการนี้ ไม่คัดหน้าตาครับ ไม่ได้คัดหน้าตา คัดความดีครับ คัดแล้วก็เราจะไปเข้าบ้านกันเหมือนบ้าน AF เป็นบ้านความดี วันนี้จะมาบอกนะครับว่าการทำงานการทำ ภารกิจมันมีอะไรบ้างและจากเข้าบ้านก็จะมีภารกิจ จะได้พบกับดาราศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยครับปีที่แล้วพี่ไก่พาสิทธิ์เป็นพิธีกรครับก็จะมีพี่เลี้ยงแต่ละกลุ่มมีพี่เดี่ยว